เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของพุทธประวัติของพระศาสดา ครั้งที่แล้ว เรามาถึงเรื่องของการที่พระองค์ทรง ออกบรรพชา ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน และพระองค์เนี่ยก็มาพบกับ อาลาลดาบส และอุทกดาบส อาลาลดาบสเนี่ยได้ สมาธิระดับ อากินจัญญายตนะ นะเป็นสมาธิ ที่เป็นอรูป อรูปสัญญา หนึ่งในอรูปสัญญาสี่ นะอรูปสัญญาเนี่ยมี อากาสานัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ วิญญาณัญจายตนะก่อนนะแล้วอากินจัญญายตนะ แล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะ สี่ระดับนี้นะ อันนี้จัดเป็นผืนนาปราณีตนะปณีตายธาตุยา ซึ่งพระศาสดาก็ ทรงทำอากินจัญญายตนะได้ นะแต่บอกว่า มันยังไม่ใช่ ธรรมะ ที่เอาชนะความตายได้นะ ยังมีความแก่ความเจ็บความตายมีความเสื่อมมีความดับ พระศาสดาของเราก็เลย หลีกออกมา พระองค์บอกว่า ก็ธรรมนี้จะได้เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับสนิท เพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อนิพพานก็หาไม่ แต่เป็นไปพร้อมเพียงเพื่อการบังเกิดในอากิน จัญญายตนะภพเท่านั้นเอง ราชกุมาร ตถาคต จึงไม่พอใจ เบื่อจากธรรมะนั้นหลีกไปเสีย จากนั้นก็ไปสู่สำนักของอุทกดาบส อุทกดาบสเนี่ย นะ ได้สมาธิระดับเนวสัญญานาสัญญายตนะ พระศาสดาของเราก็ทำได้อีก และพระศาสดาก็ มีความเห็น เหมือนกันคือธรรมะนี้เนี่ยเป็นไปพร้อมเพื่อ การบังเกิดในเนวสัญญานาสัญญายตนะภพเท่านั้น นะ ยังไม่ใช่ นะความเป็นอมตะ ก็เลยหลีกไป จากนั้นเนี่ยทรงพบสถานที่เพื่อใช้ประกอบความเพียร นะ พระองค์บอกว่าราชกุมารเรานั้นเมื่อหลีกไปจากสำนัก อุทกดาบสนะผู้รามบุตรแล้ว แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐฝ่ายสันติ อันไม่มีอื่นยิ่งกว่า เที่ยวจาริกไปตามลำดับ หลายตำบลใน มคธรัฐ จนบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พักแรมอยู่ณตำบลนั้น บทอันประเสริฐนะ บทอันประเสริฐที่ พระองค์ ได้เคยตรัสไว้นะ ตัวบทอันประเสริฐเนี่ยก็เป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพานด้วยเหมือนกัน นะ เป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพานนะ นะพระองค์ใช้คำว่า อนุตตรังสันติ วรปทัง นะ พระองค์ตรัสว่าณที่นั้นเราได้พบภาคพื้น รมณียสถานมีป่า เยือกเย็นแม่น้ำไหลใสเย็นจืดสนิท มีท่าน้ำ ราบเรียบ เป็นอันดีน่าเพลินใจ มีบ้านสำหรับโคจรตั้งอยู่โดยรอบ เราลองดูลักษณะนะแม้จะเป็นที่ สงบ สงัด นะ แต่ก็ในระยะ ที่ห่างไกล ระดับหนึ่งพอสมควรเรียกว่าโคจรคามเนี่ยนะ เป็นที่สำหรับบิณฑบาตเนี่ย นะ พระองค์ก็บอกว่ามีบ้านสำหรับโคจรตั้งอยู่โดยรอบๆด้วย นะเพราะว่าภิกขุเนี่ยก็ต้องอาศัย อาหารคือคำข้าวนะที่ได้มาจากกำลังของปลีแข้ง นะ ดังนั้นสถานที่ที่เราจะไป อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย ก็จะต้องมี บ้านเรือนของผู้คนเนี่ยอยู่ด้วย นะเพื่ออาศัยในการ อ ขออาหารนะด้วยการบิณฑบาต นะ ราชกุมารเราได้เห็นแล้วเกิดความรู้สึกว่าภูมิภาคนี้น่ารื่นรมจริง ชัดป่าเย็นเยือก แม่น้ำไหลใสเย็นจืดสนิท มีท่าน้ำราบเรียบ เป็นอันดีน่าเพลินใจ ทั้งที่โคจรก็ตั้งอยู่โดยรอบ ที่นี้สมควรเพื่อจะตั้งความเพียรของกุลบุตร ผู้ต้องการด้วยความเพียรดังนี้ ที่ส่งน้ำก็มีน้ำสำหรับดื่มก็มี นะอาหาร <coughs> การขบฉันก็มี นะและมีป่านะที่เราสามารถอาศัยโคนไม้ เป็นเสนาสนะได้ นะที่พระองค์เรียกว่ารุกขมูลและเสนาสนัง ในการบวชเข้ามาเนี่ยพระศาสดา ให้ มีนิสัยสี่อย่างนะก็คือ <coughs> การที่เราเนี่ย นะเที่ยวถือบิณฑบาตนะ ให้เธอพึงทำความอุตสาหะในสิ่งนี้จนตลอดชีวิตนะ และให้เราเนี่ยนะพยายามที่จะใช้ผ้าบังสุกุล <coughs> ให้พยายามอุตสาหะในสิ่งนี้จนตลอดชีวิตเหมือนกัน แล้วก็ให้เราเนี่ยอยู่โคนไม้นะ ก็ให้ทำความอุตสาหะในสิ่งนี้ นะแล้วก็ให้ฉันยาที่ดองด้วยน้ำมูตรนะ นี่ก็เป็นนิสัยสี่ พระองค์ตรัสต่อว่าราชกุมาร เรานั่งพักอยู่ณตำบลนั้นเอง ด้วยคิดว่าที่นี้สมควรแล้วเพื่อการตั้งความเพียรดังนี้ จากนั้นเนี่ย พระศาสดาได้ตรัส เรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นกับพระองค์ นะ เกิดอุปมาสามข้อขึ้น พระองค์ตรัสว่าราชกุมาร เรื่องประหลาด เกิดมีแก่เรา อุปมาสามข้อเป็นอัศจรรย์ที่ไม่เคยได้ยินมาแล้วมาแจ่มแจ้งแก่เรา หนึ่ง ราชกุมาร อุปมาข้อหนึ่งว่าเหมือนไม้สด ชุ่มด้วยยาง ทั้งเขาตัดลงแช่น้ำไว้ ถ้าบุรุษตั้งใจว่า เราจะนำไม้สีไฟ อันบนมาสี กับไม้นั้นให้เกิดไฟ ปรากฏดังนี้ ราชกุมารท่านจะเข้าใจว่าอย่างไร บุรุษนั้น จักถือไม้สีไฟอันบนมาสีไฟ ให้เกิดปรากฏขึ้นได้หรือไม่ พระองค์ผู้เจริญไม่ได้เลยเพราะเหตุว่าโน้นเป็นไม้สดชุ่มด้วยยาง ทั้งยังแช่อยู่ในน้ำ เขาจะสีตลอดกาลเพียงใด จะต้องเหน็ดเหนื่อยคับแค้นเปล่าเพียงนั้น ราชกุมารฉันใดก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์พวกใดกายยังไม่หลีกออกจากวัตถุกาม ใจก็ยังระคนด้วยกิเลสกาม อันทำความพอใจความเยื่อใยความเมาหมกความกระหาย ความรุ่มร้อนในวัตถุกามทั้งหลาย เขายังละไม่ได้ยังรำงับไม่ได้ซึ่งกิเลสกามอันเป็นภายในเหล่านั้น ท่านสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจะได้เสวยทุกขเวทนา อันกล้าแข็งเผ็ดร้อน เพราะการทำความเพียรก็ดี หรือไม่ได้เสวยก็ดี ย่อมไม่ควรเพื่อเกิดปัญญารู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งไปกว่าได้เลย ราชกุมารนี้เป็นอุปมาทีแรก ที่เป็นอัศจรรย์ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน ได้มาแจ่มแจ้งแก่เราแล้ว สองราชกุมาร อุปมาข้อสองเป็นอัศจรรย์ที่เราไม่เคยได้ยินมาแล้ว ได้มาแจ่มแจ้งแก่เรา ราชกุมาร อุปมาว่าไม้สด ชุ่มด้วยยางวางอยู่บนบกไกลจากน้ำหากบุรุษตั้งใจว่า เราจักนำไม้สีไฟอันบน มาสีกับไม้นั้น ให้ไฟเกิดปรากฏดังนี้ ท่านจักเข้าใจว่าอย่างไร บุรุษนั้นจักถือเอา ไม้สีไฟอันบน มาสีให้เกิดไฟปรากฏขึ้นได้หรือไม่ พระองค์ผู้เจริญไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าโน้นเป็นไม้สดชุ่มด้วยยาง แม้วางอยู่บนบกก็จริง เขาจะสีไปตลอดกาลเพียงใด ก็จักเหน็ดเหนื่อยคับแค้นเปล่าตลอดกาลเพียงนั้น ราชกุมารฉันใดก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์พวกใดมีกายหลีกออกจากวัตถุกามแล้ว แต่ใจยังระคนด้วยกิเลสกามอันทำความพอใจความเยื่อใยความเมาหมก ความกระหายความรุ่มร้อนในวัตถุกามทั้งหลาย เขายังละไม่ได้ระงับไม่ได้ซึ่งกิเลสกาม อันเป็นภายในเหล่านั้น สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น จะได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อน เพราะทำความเพียรก็ดีหรือไม่ได้เสวยก็ดี ไม่ควรเพื่อจะเกิดปัญญารู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งไปกว่าได้เลย ราชกุมารนะนี้เป็นอุปมาที่สอง ที่เป็นอัศจรรย์อันเราไม่เคยได้ยินมาแล้วแต่ก่อน ได้มาแจ่มแจ้งแก่เราแล้ว ราชกุมารอุปมาข้อสาม ที่เป็นอัศจรรย์อันเราไม่เคยได้ยินมาแล้วมาแจ่มแจ้งแก่เรา ราชกุมารอุปมาว่าไม้แห้งสนิท ทั้งวางไกลบนบก ไกลจากน้ำ หากบุรุษตั้งใจว่า เราจักนำไม้สีไฟอันบนมาสีกับไม้นั้น ให้ไฟเกิดปรากฏขึ้นดังนี้ ราชกุมารท่านจะเข้าใจว่าอย่างไร บุรุษนั้นจักนำไม้สีไฟอันบน มาสีกับไม้นั้น ให้ไฟเกิดปรากฏขึ้นได้หรือไม่ พระองค์ผู้เจริญได้โดยแท้ เพราะเหตุว่าโน้นเป็นไม้แห้งเกลาะ ทั้งอยู่บนบกไกลจากน้ำด้วย ราชกุมารฉันใดก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์พวกใด มีกายละจากวัตถุกามแล้ว ทั้งใจก็ไม่ระคนอยู่ด้วยกิเลสกาม อันทำความพอใจความเยื่อใยความเมาหมก <coughs> ความกระหายความรุ่มร้อน ในวัตถุกามทั้งหลาย เขาเป็นผู้ละได้ระงับได้ ซึ่งกิเลสกามอันเป็นภายในเหล่านั้น สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจะได้เสวยทุกขเวทนา อันกล้าแข็งเผ็ดร้อนเพราะการทำความเพียรก็ดี หรือไม่ได้เสวยก็ดี ย่อมควรเพื่อเกิดปัญญา รู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่น ยิ่งไปกว่าได้ ราชกุมารนี้เป็นอุปมาที่สาม เป็นที่อัศจรรย์อันเราไม่เคยได้ยินมาแล้วแต่ก่อน ได้มาแจ่มแจ้งกับเราแล้ว ดังนั้นในตัวกิเลสกามเนี่ยนะพระองค์ก็จะแยกเป็นสองคือ กามคุณกับกาม กามคุณเนี่ยก็คือ รูปที่เห็นด้วยตา นะเสียงที่ฟังด้วยหูกลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้นนะโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายนะห้าช่องทางของ รูปนะรูปจะมีห้าช่องทาง นะมีตาหูจมูกลิ้นกาย ซึ่งจะสัมผัสกับรูปเสียงกลิ่นรส นะโผฏฐัพพะนี่ห้าช่องทาง อันนี้จะเรียกว่ากามคุณ นะกามคุณห้า ซึ่งเมื่อมีผัสสะจากกามคุณกระทบแล้วเนี่ย จะเกิด การคิดตริตรึกขึ้นมานะ การคิดตริตรึกเนี่ย นะเพราะอาศัยกามคุณเนี่ยก็คือตัวกามธาตุเนี่ย จะทำให้เกิดกามสัญญา จากกามสัญญาจะเป็นเหตุให้เกิดกามสังกัปปะ สามตัวนี้พระผู้มีพระภาคจะเรียกว่ากามวิตก กามวิตกสามตัวนี้สองส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนที่ปุถุชนสามารถละได้ นะ แต่ส่วนที่สามเนี่ยคือกามสังกัปปะเนี่ย ผู้ที่ละได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ได้สดับ แล้วก็ รู้นิสรณะคือรู้อุบายเครื่องออกไปพ้น จากสิ่งนี้ เมื่อเกิดกามสังกัปปะแล้วเนี่ย นะในส่วนที่สามแล้วเนี่ย เกิดความพอใจในกามสังกัปปะจึงเรียกว่าสังกัปปราคะ ตัวสังกัปปราคะเนี่ยพระองค์ตรัสว่านี้แหละคือกามที่แท้จริงของคนเรา นะ ดังนั้นกามสังกัปปะในรูปหรือในเสียงหรือในกลิ่นหรือในรส หรือในโผฏฐัพพะคือสัมผัสทางกายนะห้าช่องทางนี้ อันนี้ก็คือกิเลสกามอันเป็นในภายใน ดังนั้นถ้าสมณพราหมณ์เหล่านั้นเนี่ย ยังไม่เห็นโทษ คืออาทินวะใน กามคุณห้า และส่วนของกามนี้ นะ พระองค์ก็ตรัสว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นน่ะนะ จะทำให้แจ้งเนี่ยนะซึ่งปัญญาอันยิ่งนะ จะไม่สามารถที่จะกระทำได้ นะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็น ตัวกามธาตุนั่นเองที่เราต้องละเป็นพื้นฐาน เพราะว่า นอกจากกามธาตุแล้วเนี่ยยังมีรูปธาตุยังมีอรูปธาตุนะ ซึ่งกามธาตุเนี่ยจัดเป็นธาตุชั้นเลว รูปธาตุเนี่ยจัดเป็นธาตุปานกลางอรูปธาตุเนี่ยจัดเป็นธาตุปราณีต นี่เป็นสามธาตุที่ สัตตานังเนี่ยเข้ามาหลงยึดติด นะ และสิ่งที่เข้ามารับรู้ธาตุเหล่านี้ก็คือ จิตมโนวิญญาณนั่นเอง ซึ่งสัตตานังก็เป็นผู้ที่เข้ามาหลงยึดจิตมโนวิญญาณอีกเช่นกัน สัตตานังเข้ามาหลงยึดจิตมโนวิญญาณเป็นตัวตนแล้วสำคัญว่าเป็นตนแล้ว นะเป็นวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล้วเนี่ย วิญญาณนั้นก็มาตั้งอาศัยใน ธาตุต่างๆนะ ถ้าพูดถึงความหยาบละเอียดจะมีสามระดับ ถ้าพูดถึงตัวธาตุจะมีสี่ระดับ นะ ดังนั้นที่ตั้ง ที่ตั้งอาศัยเนี่ย นะ ใน ตัวธาตุเนี่ยนะ อันเป็นที่ตั้งอาศัยของวิญญาณเนี่ยจะพูดได้สองนัยยะนะ ถ้าพูดถึงตัวธาตุจะมีรูปธาตุเวทนาธาตุ สัญญาธาตุสังขารธาตุ ถ้าพูดถึงความหยาบละเอียดจะแบ่งเป็นสามระดับ อย่างเช่นรูปนะ ถ้าเป็นวิญญาณฐิติสี่ตัวรูปเนี่ยก็มีความหยาบละเอียดสามระดับ นะก็คือ กามธาตุนะรูปธาตุอรูปธาตุนะ อันนี้ในส่วนนะ ของรูปนะ ก็มีความหยาบละเอียดอย่างนี้นะ ที่พ้นจากรูปเนี่ยก็เป็นอรูปนะ อันนี้ในส่วนของสัญญานะถ้าเรามาดูสัญญาเนี่ยก็จะมีกามสัญญานะรูปสัญญาอรูปสัญญาอืม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่าที่ตั้งวิญญาณสี่เนี่ย นะแต่ละธาตุเนี่ยก็จะมี ความหยาบละเอียดสามระดับ อันนี้ก็ให้เรา ได้ทราบ ในเรื่องของ ที่พระองค์ตรัสว่าให้ สมณพราหมณ์ เหล่านั้นเนี่ย นะถ้าจะทำปัญญา รู้เห็นอันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าเนี่ยก็จะต้องละ สิ่งเหล่านี้ นะ นี่ก็เป็น ประวัติที่พระผู้มีพระภาคเนี่ยได้ทรง กระทำมาก่อนที่พระองค์เนี่ยจะตรัสรู้ จากนั้นพระองค์ก็จะเริ่มตั้งความเพียรละ แล้วเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์ก็ แทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกเลยทีนี้ แล้วได้ความเป็นสัพพัญญู แล้วก็ทรงบัญญัติ มรรควิธีต่างๆออกมานะ ซึ่งทำให้เรา ได้ทราบว่า หนทางในการ ที่จะเอาชนะความแก่ความเจ็บความตายนั้นเนี่ย มีอยู่ไม่ใช่ไม่มี นะ ซึ่งหนทางนี้พระองค์เรียกว่า มรรคมีองค์แปด นะดังนั้น ก็ให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย นะตั้งใจประพฤติตาม อริยมรรคมีองค์แปด ถ้าพูดย่อเหลือ สามก็คือศีลสมาธิปัญญา ถ้าพูดย่อเหลือสองก็คือ นะ สมถะกับวิปัสสนานะ ดังนั้นเมื่อเรานำมาสู่การประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะเราก็จะหยิบมรรควิธีที่พระองค์ตรัสไว้ซึ่งเป็นมรรควิธีที่ ทรงสรรเสริญ และตัวพระองค์เองก็ใช้แล้วก็เป็นมรรควิธีที่ง่าย ต่อการบรรลุธรรมแล้วก็สามารถที่จะละสังโยชน์ได้ นะทั้งสิบข้อเลยนั่นก็คือ ตัวอานาปานสติหรือตัวละความเพลินนั่นเอง นะสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะที่วัดตอนนี้ก็ฝนใกล้จะตกละนะมืดครึ้มไปหมดนะ ช่วงนี้ก็ นะ กำลังเตรียมสถานที่ฟังธรรมเพื่อจะรองรับ ผู้ที่มาร่วมงานนะไม่ว่าจะเป็นงานกฐิน นะในช่วงหลังออกพรรษานะ คือวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้หรือ <coughs> ในงานรักศรัทธาตถาคตนะที่จะมีในเดือนธันวานะ เราก็กำลังทยอยเตรียมไปนะ จริงๆก็ไม่อยากให้ฝนตกหรอกเพราะว่าจะเตรียมงานได้ลำบากนะ แต่ก็ตามเหตุตามปัจจัยนะตอนนี้ ก็ค่อยๆเตรียมงานไปนะ ก็คิดว่า น่าจะทันนะแต่ถ้าไม่ทันยังไงเราก็ยังมีสถานที่เดิมอยู่นะไม่ต้อง เป็นห่วงเป็นกังวลนะ เราก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยนะแต่ ดูภาพรวมแล้วก็คิดว่า น่าจะทันนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สร้างอะไรมากก็ทำแค่เป็น นะเต็นท์ธรรมดามุงจาก เอามาเรียงต่อกันร้อยกว่าเต็นท์นะ ซึ่งจะเปรียบเหมือน ในครั้งพุทธกาลที่เรียกว่าเป็นกูตาคาระศาลา นะ แปลว่าศาลาเรือนยอด นะศาลาเรือนยอดเนี่ยจะมีประเภทยอดเดียวกับสองยอดนะ สองยอดก็คือเป็นจั่วแบบทรงไทยธรรมดาเนี่ย มียอดแหลมสองยอดเนี่ยอันเนี้ย เรียกว่ากูตาคาระศาลา แต่ถ้าเป็น เรือนยอดที่มียอดเดียวเนี่ยเรียกว่ากูตาคาระหรือกูตาคาลัง ในสมัยของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยจะมีกูตาคาระศาลาเนี่ยถึง แปดหมื่นสี่พัน เรือนยอด นะซึ่งจะเรียกว่าจตุราสีติกูตาคาระสหัสสานัง นะ ศาลาเรือนยอดอันนี้เราก็จะ เอ่อ เอามา เพื่อ ไว้สำหรับ ให้พวกเราได้ นั่งฟังธรรมกันนะได้ประกอบพิธี อันเป็นอริยประเพณี ที่เรียกว่ากฐิน นะ ซึ่งในช่วงปีนี้เราก็ คิดว่าจะสามารถ ทำพิธี กรานกฐิน ใน ช่วงสุดท้ายได้ นะ คือสุดจบของกระบวนการของความเป็นกฐินทั้งหมดเนี่ย ได้ทันภายในวัน ในวันนั้น นะ ปกติเนี่ยเราจะทันภายในวันนั้นเนี่ยในช่วงกลางคืน นะแต่ปีนี้คิดว่าจะพยายามทำให้เสร็จในช่วงบ่าย ซึ่งจะอยู่ในช่วงระหว่างที่ แสดงธรรมรอบบ่าย นะเสร็จพอดี นะก็อาจจะสักในราวบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงเนี่ย น่าจะตัดเย็บย้อมผ้ากันเสร็จเรียบร้อย ก็จะมา จัดพิธีกรานกฐินก็คือมอบผ้ากฐินเนี่ย ให้กับภิกขุผู้ได้รับเลือกจากคณะสงฆ์นะ ให้พวกเรา ได้เห็นพิธีสุดท้ายของ การทำกฐินอันเป็นอริยประเพณีเพื่อให้เกิดสังฆสามัคคี ในโอกาสที่ภิกขุได้มาจำพรรษาอยู่ร่วมกัน ในปีนี้เราก็จำพรรษาอยู่ด้วยกันยี่สิบหกรูป นะ ยี่สิบหกรูป อันนี้ก็ มีภิกขุอยู่ในระดับนี้นะเกือบเกือบทั้งปี แต่ก็จะมีมากกว่านี้บ้างเป็นบางช่วงที่มี ภิกขุบวชใหม่เข้ามานะแต่ช่วงที่มีเหตุปัจจัยของโรคระบาดนี้ก็ มีการงดกันไปพักหนึ่ง นะ แต่เดี๋ยวหลังจากช่วงนี้ก็คงจะสามารถที่จะ กลับมารับบวชใหม่ได้นะ เราก็ ทำไปตามเหตุปัจจัยนะ ก็คิดว่า งานต่างๆเนี่ยก็คงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะเพราะ ญาติโยมก็ ช่วยเหลือกันนะ มากัน คนละไม้คนละมือนะใครมีกำลังในส่วนไหนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือกันนะเพื่อให้งานของคณะสงฆ์เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะ